หนึ่ง ในการสร้างนวนิยายอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะให้พ่อศักดิ์โวยวาย หลายครั้งหลายคราที่ผ่านมา แล้วดูดีลูกนะ มีสอใส่เกือกเผือกอีกแล้ว นี่คือรูปดาวเทียม รูปดาวเทียมก็ไม่แตกต่างจากอะไร ถังแดงดีๆที่ยกขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้า เปิดปิดเหมือนกันลูกแต่ระบบจะเป็นระบบที่ ใช้แรงดันหรือระบบไฮดรอลิกก็ได้ ขึ้นอยู่กับผู้บังคับโดยใช้จอยสติ๊กที่เราถือเล่นเกมทุกวันนี้ จำไว้นะลูกนะ เพิ่นจะทำภาพ mirror ไว้ก็เพื่อที่จะ ให้เราได้รู้ว่า ภาพ mirror ด้านซ้ายหรือด้านขวา ตัวใดตัวหนึ่งเพิ่นจะสับตอนไหนก็ได้ ซ้ายขวาไม่ใช่เอามือซ้ายมือขวาจับนะไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เย็ดแม่มึงถ้ามึงฟังไม่เข้าใจนะบอกแม่มึงบอกพ่อมึงตายแล้วไปเกิดใหม่มาเลียดากกูได้แล้ว เข้าใจไหมไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เย็ดแม่งไอ้เปรตนรก รู้จักไหมแสงเลเซอร์สีแดงที่เปล่งออกมาคืออะไร นั่นคือแสงเลเซอร์ที่พวกหมอพวกหมาพวกแพทย์ทั้งหลายแหละเวลากูไปโรงพยาบาลบริการกูดีๆหน่อยนะเว้ยนั่นคือแสงเลเซอร์ที่จะยิงหรือทำมุมกับที่ใดที่หนึ่งของโลกนี้หรือฐานยิงจรวดดาวเทียมไอ้ควายเอ้ยไอ้เย็ดแม่งยิงลงมาเสร็จปุ๊บคือฐานยิงแล้วลงไปที่ตำแหน่งที่เขาต้องการเสร็จปุ๊บต้องการส่งขึ้นไปบนฟ้าตกลงมาเหมือนกับเส้นลุงเส้นแหวงไอ้ควายเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เปรตนรกเย็ดแม่มึงไอ้ควายพวกแพทย์หัวควาย เขาเรียกว่าการสื่อเซลล์ประสาท ระหว่างมนุษย์อวกาศบางที มันเกิดพายุ เขาเรียกว่าพายุดาวแคระพายุฝุ่น จนไม่ทำให้สามารถการสื่อสารกันได้เขาเรียกว่าการย้ายเซลล์ประสาทหรือการย้ายอนุมูลพวกที่ว่ามึงเข้าใจผิดเข้าใจแบบหัวควยเย็ดแม่มึงคนไทย fuck you อ้วบอกแล้วว่าอ้วผูกจริงไรนะพ่ออ้วอยู่รักเฉยชวงนะไม่ต้องมาไล่อ้วว่าอ้วคิดอะไรนะแต่ระวังเย็ดแม่มึงควย รู้จักไหมลูก teleport คืออะไร teleport คืออะไร teleport คืออะไรเด็กกูยังรู้จักเลยไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เปรตไอ้ลูกไอ้เย็ดแม่มึงไอ้ควายไอ้เหี้ยเอ้ยเป็นพระมหากษัตริย์ไทยตั้งนมตั้งนานไม่รู้จักไอ้ควาย teleport ไอ้ควายเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ยเย็ดแม่มึงพระมหากษัตริย์ไทยหัวควายบักประพจน์ช่างชั่วไอ้เย็ดแม่มึงไอ้ควาย fuck you อ้วบอกแล้วว่าอ้วอยู่รักเฉยฉวงไอ้ควย ถั่วต้ม สุกงองบอกแล้วนี่คือเรื่องจริง ส่งมาในนามของเครื่องฝัก จานพวกนี้ไม่ได้รักลูก พ่อศักดิ์หัวลีที่สุด เพราะว่าพ่อศักดิ์กังนักวิทยาศาสตร์ไว้ มันจะส่งมาที่ล็อก คงไทยเครื่องไลโลกันทุกคง ส่งมาที่ล็อกสองสาวการสื่อสาร เมื่อส่งจานอวกาศขึ้นไป เวลาส่งสัญญาณกลับมามันจะไม่ส่งมาที่สถานียิงมันจะส่งมาที่นก จำไว้นะลูกนะ จำไว้นะคงโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาดแต่เพื่อนกูทั้งนั้นที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ส่งดาวเทียมขึ้นไปไอ้ควายคนไทยไม่โง่